ถูกใจพ่อใหญ่คิมครับโค้ชเกาหลีถึงบางอ้อซูฮกพรพรรณเก่งจริง คู่แข่งรับสารภาพครับรับมือยากจริงๆกับพรพรรณเกมนี้ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของลีกไปแล้วกับตัวเซตนะครับแม่เรียกว่าเกมล่าสุดเนี่ยพรพรรณโดดเด่นเอามากๆนะครับทำเอาทั้งโค้ชของ IBK โค้ชคิมโมซอนเองก็ออกปากรับชื่นชมและก็โค้ชของฮึงกุ๊กโค้ชของทีมคิมคยอนครับอันนี้ก็ออกมาชื่นชมพรพรรณหลังเกมเหมือนกันครับให้สัมภาษณ์บอกว่าโอ้โหพรพรรณเนี่ยรับมือยากจริงๆนะครับโดยเกมนี้ถึงแม้ว่า IBK เนี่ยจะแพ้ไป 3-2 ฟอร์มการเล่นก็ไม่น่าเสียดายเลยครับพอเล่นดีทุกคนเลยสู้กับฮึงกุ๊กได้เป็นอย่างดีสำหรับเกมนี้นะครับซึ่งมาติดตามรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ
ใครที่สนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาขั้นต่ออายุได้ทุกเดือนมีแอดมินให้บริการ ราคาเพียง 59 บาทต่อเดือนเท่านั้น ต้องร้านนี้เลย ST Premium Shop ใครสนใจสามารถแอดไลน์สแกน QR Code หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดู YouTube Premium ต้อง ST Premium Shop เลยนะ
เรียกได้ว่ากระแสแรงกันเลยทีเดียวครับสำหรับพรพรรณกับเกมล่าสุดที่เกือบชนะคิมคาบ้านเกือบชนะฮึงกุกคาบ้านที่ พา IBK เนี่ยแพ้ไป 3-2 ครับเป็นที่น่าเสียดายมากๆแต่ว่าฟอร์มส่วนตัวของพรพรรณเองก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับทำเอาทั้งสื่อเกาหลีเองทั้งโค้ชของเกาหลีทั้งโค้ชของคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามหรือว่าตัวเซตของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยออกมาชื่นชมกันรัวๆเลยครับกับเกมล่าสุดโอ้โหไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ IBK เนี่ยเกือบที่จะชนะได้โดยเฉพาะเซตที่5เนี่ยนำ 13-9 แต่ว่าปิดเซตไม่ได้ครับโดนทีเด็ดของเจคิมที่ปาดในช่วงท้ายเกมครับเกมนี้พรพรรณก็ทำไป6แต้มมากที่สุดกับการมาเล่นลีกเกาหลีครับและก็บล็อกได้ถึง3แต้มเป็นตัวเซตนะครับแต่ว่าบล็อกได้3แต้มไม่ธรรมดาครับยอดเยี่ยมมากๆซึ่งหลังเกมครับสื่อเกาหลีออกมาพาดหัวตัวใหญ่เลยครับเขาก็ออกมาบอกเลยครับว่าพรพรรณเกิดปราดเนี่ยเซตเตอร์สุดหรูของ IBK กำลังเขย่าวอลเลย์บอลดิวิชั่นหญิงลีกในฤดูกาลนี้ซึ่งในเนื้อหาครับเขาก็บอกว่าพรพรรณเนี่ยยังแสดงเคมีได้เข้ากันกับเพื่อนร่วมทีมได้นุ่มนวลกว่าและก็แสดงผลงานที่คู่ควรกับการเป็นเบอร์หนึ่งในโควต้าเอเชียการมีส่วนร่วมของพรพรรณนั้นตัวเซตชั้นนำของไทยมีความสำคัญมากพรพรรณมีความกระตือรือร้นในฤดูกาลนี้และก็เป็นที่รักของแฟนวอลเลย์บอลหลายคนและในการโหวตออลสตาร์เขาได้รับการเสนอชื่อจากแฟนๆอย่างภาคภูมิใจให้เป็นผู้เซตเริ่มต้นของทีมวีสตาร์ในบรรดาผู้เล่นเอเชียควอเตอร์นั้นพรพรรณเป็นเพียงคนเดียวที่ได้รับเลือกจากการโหวตของแฟนๆเกาหลีอันนี้ก็เป็นสื่อเกาหลีครับที่ได้ออกมาพาดหัวตัวใหญ่เลยบอกว่าพรพรรณเนี่ยเป็นที่นิยมและก็เป็นที่รักของแฟนวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้นะครับและในการโหวตออลสตาร์เนี่ยพรพรรณก็เป็นคนเดียวนะในบรรดาผู้เล่นเอเชียควอเตอร์ที่ได้รับเลือก จากการโหวตของแฟนเกาหลีครับเรียกได้ว่าฮอตประหลอดแตกกันเลยครับวันนี้และสื่อเกาหลีก็ยังบอกต่อครับเขาก็บอกว่าในเกมล่าสุดพรพรรณยังเป็นผู้นำในการโจมตีด้วยการเล่นเกมที่เชี่ยวชาญของเขารวมถึงอเบอร์ครอมบีที่ทำไป36แต้มพรพรรณชนะบล็อกเกอร์ของฮึงกุ๊กได้ทีละคนทั้ง2ทีมปะทะกันดุเดือดตั้งแต่เซตแรกแต่ด้วยการบริหารจัดการเกมอย่างมีทักษะของพรพรรณแสดงให้เห็นถึงการกระจายคะแนนที่เท่าเทียมกันในขณะที่ฮึงกุ๊กไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพึ่งพาคิมยอนคยองที่พูดถึงพรพรรณที่จริงเนี่ยพูดถึงเยอะกว่านี้ครับแต่ที่พลิกไปกว่านั้นครับคือโค้ชของฮึงกุ๊กหลังจบเกมครับมาเชโลดอนซ่าครับก็ได้ออกมาแสดงความยอมรับกับฝีมือของพรพรรณครับบอกว่ามันคงเป็นเรื่องยากสำหรับตัวบล็อกกลางที่จะจัดการกับพรพรรณและเขาเนี่ยคิดว่าพรพรรณเนี่ยทำได้ดีโดยไม่ยอมแพ้จนกว่าจะถึงที่สิ้นสุดพรพรรณเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆแม้ว่าจะเห็นเขาจากภายนอกก็ตามและก็ยังโดดเด่นในด้านการบล็อกซึ่งประสบความสำเร็จในการโจมตีถึง2ครั้งทำให้ฮึงกุ๊กไม่ทันตั้งตัวและทำได้6คะแนนซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดส่วนตัวจากการบล็อกถึง3คะแนนซึ่งก็ยังไม่หมดนะครับก็ยังมีอีกครับเช่นเดียวกันกับปาร์คเฮจินเซตเตอร์ของพิงค์สไปเดอร์หรือว่าเซตเตอร์ของฮึงกุ๊กที่ได้ออกมาชื่นชมพรพรรณเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าคิดเสมอว่าเธอเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆชอบที่เธอหนีการสกัดกั้นด้วยการเล่นบอลที่รวดเร็วเป็นเรื่องยากมากสำหรับบล็อกคนกลางที่จะจัดการกับพรพรรณแต่ว่าเขาไม่ยอมแพ้จนถึงที่สุดยอมรับว่าเซตเตอร์ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเสียงชื่นชมจากทั้งโค้ชของฮึงกุ๊กเองแล้วก็ตัวเซตของฮึงกุ๊กเองที่ได้ชื่นชมพรพรรณกับการเซตในวันนี้นะครับถือว่าพรพรรณเนี่ยได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมมากๆนะครับรวมถึงคู่แข่งด้วยตอนนี้ลามปามไปถึงลีกเกาหลีแล้วนะครับที่ยอมรับพรพรรณมากๆส่วนอีกคนนึงครับที่เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อยากรู้นะครับว่าความเห็นหลังเกมของโค้ชปาร์คคิมโฮซอนซึ่งหลังเกมเนี่ยเขาก็แสดงความมั่นใจแม้ว่าจะแพ้นะครับบอกว่าเป้าหมายของ IBK เนี่ยดูเหมือนจะเป็นไปได้ที่จะบรรลุเป้าหมายพอใจครับโค้ช IBK กับการที่แพ้ฮังกุ๊กครั้งนี้แพ้แบบสูสีแพ้แบบเกือบชนะครับโดยหลังเกมครับโค้ชคิมโฮซอนครับไม่น่าเชื่อว่าจะออกมายกย่องพรพรรณต่อหน้าสื่อขนาดนี้ครับแล้วก็บอกว่ายอมรับความเก่งกาจของพรพรรณแล้วครับซึ่งโค้ชคิมก็ได้สัมภาษณ์ครับบอกว่าเป็นความจริงที่ยอมรับแล้วว่าหากเสิร์ฟและก็รับได้ดีการเล่นของพรพรรณนั้นก็จะโดดเด่นตอนนี้ทีมเรายังขาดความแม่นยำเล็กน้อยเมื่อไม่สามารถเสิร์ฟได้แต่เขาก็คิดว่าพรพรรณจะประเมินเรื่องนี้ได้กองหน้าของเราต้องสามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำมากขึ้นการเล่นที่ดุดันซึ่งทำแต้มโดยตรงก็อาจเป็นส่วนที่ทำให้คู่ต่อสู้สับสนเช่นกันเซตเตอร์พรพรรณโยนบอลเก่งผู้จ่ายบอลที่ผู้โจมตีชอบก็คือจ่ายบอลดีอย่างที่ทราบกันชัดเจนว่าพรพรรณคือผู้เซตที่เป็นเบอร์หนึ่งของลีกในตอนนี้นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชคิมโฮซอนครับหลังเกมก็ ออกมาแสดงความมั่นใจและก็ชื่นชมพรพรรณไม่น่าเชื่อนะนานๆครั้งนานๆทีครับจะออกมาชื่นชมพรพรรณครั้งหนึ่งสำหรับโค้ชคิมโฮซอนนะครับซึ่งก็ยังไม่หมดครับส่วนอีกสื่อหนึ่งของสื่อเกาหลีครับก็ออกมาวิเคราะห์เลยกับตัวเซตของทั้ง2ทีมระหว่างปาร์คฮาเยจินกับพรพรรณซึ่งสื่อเกาหลีเนี่ยก็ไม่วิเคราะห์เลยครับว่าเกมนี้เล่นก็ได้สูสีแล้วก็เป็นเกมแห่งตัวเซตที่แท้จริงโดยเขาเนี่ยก็พาดหัวตัวใหญ่อีกแล้วครับเขาบอกว่าปาร์คฮาเยจินพบกับพรพรรณผู้เซตแห่งทีมชาติไทยเป็นแมตช์สุดมันระหว่างพรพรรณและก็ตัวเซตเกมรุกการเผชิญหน้าระหว่างผู้เซตตัวรุกทั้งสองโดดเด่นปาร์คฮาเยจินจากฮึงกุกได้5คะแนนและพรพรรณจาก IBK ได้6คะแนนปาร์คฮาเยจินก้าวขึ้นไปบนสนามทำได้5แต้มกับ3บล็อกเขาไม่เคยทำแบบนี้ได้มาก่อนเขาใช้จุดแข็งของผู้เซตตัวสูงและแสดงให้เห็นรูปร่างในขณะเดียวกันพรพรรณซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้เริ่มต้นให้กับ IBK ก็ทำคะแนนออกมาได้ดีเช่นกันในสถานการณ์ชุลมุนเขาใช้จังหวะหลอกและพบจุดว่างบนสนามจึงฉวยโอกาสได้แม้ว่าเขาจะเป็นผู้เซตแต่เขาก็ทำแต้มที่ยอดเยี่ยมนอกจากนี้เขายังรักษาตำแหน่งของเขาในการสกัดกั้นการโจมตีถึง3ครั้ง ในช่วงต้นฤดูกาลเคมีระหว่างเขากับเกมรุกไม่เสถียรเนื่องจากเขาเข้าร่วมทีมช้าแต่อย่างไรก็ตามพรพรรณที่ร่วมทีมได้ในระดับหนึ่งก็เฉียบคมไม่เพียงแต่เพิ่มพลังการโจมตีเท่านั้นแต่ยังเพิ่มการใช้ศูนย์กลางและแสดงรูปแบบการโจมตีที่หลากหลายอีกด้วยเขาค่อยๆแสดงให้เห็นจุดแข็งของวอลเลย์บอลเร็วด้วยการจ่ายบอลที่รวดเร็วผู้เซตทั้งสองทีมนั้นเป็นผู้ที่บล็อกได้มากที่สุดในทีมเช่นเดียวกับพรพรรณที่แสดงความสามารถได้อย่างน่าทึ่งโอ้โหแต่ละข่าวแต่ละสื่อที่ออกมาพูดถึงพรพรรณเนี่ยชื่นชมกันทั้งนั้นเลยครับไม่มีบอกว่าพรพรรณเล่นไม่ดีเลยบอกแต่ว่าพรพรรณเนี่ยเล่นดีมากๆครับเป็นที่น่าชื่นใจนะกับคนไทยของเราที่สร้างชื่อเสียงได้โดดเด่นมากๆในประเทศของเกาหลีก็ต้องยอมรับนะครับว่าเธอยอดเยี่ยมและก็ทำได้ดีมากจริงๆส่วนอีก signature หนึ่งครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์อีกแล้วนะกับการเล่นของพรพรรณคือเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยครับเพราะว่าพรพรรณนั้นโดดเด่นบล็อกได้ถึง3แต้มซึ่งเป็นอะไรที่ตัวเซตถ้าบล็อกได้ขนาดนี้ก็เป็น middle block เถอะครับบล็อกได้ยอดเยี่ยมมากแฟนเกาหลีเนี่ยออกมาชื่นชมมากๆครับมีหลายเมนต์ที่บอกว่าเนี่ยพรพรรณเป็นหนึ่งในเซตเตอร์ที่สุดในโลกเลยซึ่งก็ได้รวบรวมคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับหากใครสนใจ YouTube Premium ที่ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณากวนใจครับสามารถต่ออายุได้ทุกเดือนและก็ราคาถูกครับพิเศษเพียง59 บาทต่อเดือนเท่านั้นและก็เป็นของแท้ 100% ด้วยนะครับเป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube Premium ซึ่งแอดเองก็ใช้เหมือนกันนะครับในราคา 59 บาท และยังไม่พอครับยังมีบริการ Netflix ราคาถูกเพียงแค่ 109 บาท พิเศษอีกครับ ถ้าบอกว่ามาจากช่องเซียนสนามเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นให้ครับ รับวันใช้งานเพิ่มไปเลยอีก 5 วัน หากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับ หรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลย โดยเมนแรกเนี่ยเขาบอกว่าตัวเซต IBK เก่งที่สุด เล่นบอลเก่งมากเหมาะกับการ spike หนักๆ อีกเมนหนึ่งก็บอกว่าพรพรรณเธอนำทีมไปสู่ชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่าและก็ไม่หยุด เป็นเซตที่น่าทึ่งมาก เปรียบเสมือนคนอินโดนีเซียที่เป็นกันเองร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส ชอบเกมของเขามากเขามีความสามารถจริงๆ นี่น่าจะเป็นแฟนอินโดนีเซียนะครับอีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าพรพรรณเป็นหนึ่งในเซตเตอร์ที่ดีที่สุดฉันรักคุณจากแฟนๆชาวอินโดนีเซีย อีกเมนหนึ่งก็บอกว่าการเซตของพรพรรณนั้นให้เอเบอร์ครอมบีดีมากจนไม่มีความตึงเครียดการเล่นเร็วและก็เคมีที่เข้ากันกับกองหน้าเมนต่อมาก็บอกว่าประเด็นที่น่าจับตามองในวันนี้เป็นเซตเตอร์โชว์ของพรพรรณกลับมาแล้ววันนี้เธอทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆแล้ววันนี้พรพรรณคือตัวบล็อกกลางเธอบล็อกเหมือนไม่ใช่ตัวเซตพรพรรณไว้ใจได้จริงๆ เมนต่อมาครับบอกว่าตอนนี้เขาฮิตมากพรพรรณเป็นผู้เล่นยอดนิยมในเกาหลีมากๆในตอนนี้เนี่ยครับแฟนเกาหลีก็ยังบอกว่าพรพรรณเนี่ยฮิตมากๆแล้วก็เป็นที่นิยมกับลีกของเกาหลีในตอนนี้นะครับ อีกเมนหนึ่งครับเขาบอกว่าโค้ชของ IBK พูดหลังเกมแต่คิดว่าพรพรรณยังไม่พอใจกับโค้ชและฉันก็ไม่เคยได้ยินพรพรรณพูดอะไรในแง่ลบเกี่ยวกับเขามาก่อนเลยเมนต่อมาครับอยากรู้ว่าพรพรรณจะตอบรับข้อเสนอวีลีกฤดูกาลหน้าหรือเปล่าซึ่งฉันขอให้เป็นแบบนั้น เมนต่อมาครับบอกว่าถ้าต่อสัญญาระบบเงินเดือนประจำปีขึ้นอาจจะมีวงเงินที่สูงปีที่2เท่าไหร่ปีที่3เท่าไหร่อยากรู้ว่าต่อสัญญาหลายปีเป็นไปได้ไหมอีกเมนหนึ่งครับเป็นเมนสุดท้ายที่เรามาชมกันในคลิปนี้เขาก็บอกว่าพรพรรณปีหน้ารับ 130,000 ดอลลาร์ปีต่อไปรับ 150,000 ดอลลาร์แล้วเซ็นสัญญาตลอดชีวิตตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปชัดเจนว่าเงินเดือนของผู้เล่นจะมีการปรับขึ้น ดังนั้นจึงเพียงพอที่จะจูงใจผู้เล่นได้ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีครับก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยเงินเดือนจะปรับขึ้นนะซึ่งทางเกาหลีก็บอกแบบนี้ครับว่าปีหน้าอาจจะมีปรับเพดานเงินเดือนให้กับโควต้าเอเชียเพราะว่ารับน้อยเหลือเกินครับ 3.5 ล้านบาทต่อปีซึ่งแตกต่างจากผู้เล่น local ผู้เล่นเกาหลีมากๆครับเกาหลีก็เลยอยากจะ up ราคาให้เพราะว่าฝีมือยอดเยี่ยมเหลือเกินสำหรับพรพรรณและก็ผู้เล่นโควต้าเอเชียทุกคนนะครับซึ่งยังไงก็รอติดตามกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเกมล่าสุดครั้งนี้ทั้งสื่อเกาหลีแล้วก็โค้ชเกาหลีชื่นชมพรพรรณเป็นว่าเล่นเลยครับเห็นแล้วก็ชื่นใจจริงๆแต่ถึงยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์ตามชมพรพรรณและก็ให้กำลังใจผู้เล่นไทยกันทุกคนนะครับทั้งวิภาวีและก็ธนัชชาอย่าลืมตามเชียร์กันนะครับเอาละส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบกันเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด่นคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ